มหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตา อิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินะนามะภลวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปาสาเลยะปาสาลิตังวา พาหังสัมมินเชยะอาวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอะ ภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมัย โยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหิอิทัง อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ อัตโขภิกขเวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสาลี สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิ รักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะ มะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลา จักขุมาตาสุทันตุสุสูนาคาติ อัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คะมิสันติ อปายะภูมิง ปหายะมนุสสังเทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขะเว ทัสสสุ โลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคะตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อเหสุง อตีตานะ อตีตะมะทานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสสันตุอนาคตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอะจิกขิสมี ภิกขเว เทวกายานังนามามิกิตายิสมี ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิตัง สุนาถะ สาธุกังมะนะสิกโรธะ ภาสิสามิติ เอวัมภันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสมี ยัตถะ ภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพภะรัง ปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทาวิปัสสันนะมะนาวิลา ภิโยปัญจสเตยัตตวา วะเนกปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมักกรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปะตุระหงญาณัง อมนุสานะทัสสนัง อเปเกตตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสภาภุตา อาหงตัญจะสพัง อภิญญายะววิขิตวานะ จักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกัตตายิสมี คิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยะขา ภุมมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสาสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจโตสหสหสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสัตตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชกหิโกเวนปุลสานิเวสนัง หิโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปะยิ รุปาสิสติ กุมพิโรราชกหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถ ปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสติโส ปุตตาปิตัตภะพะหโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหสัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วันจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะ วิภูโตสหจันทโน กา มาเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโท โอปะมันโยจะเทวสุโตจะ มาตะลิ จิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจะสิโข เจวะติมภรูสุริยววัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันธพาสหราชุภิ มะโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคา เวสาลาสห ตัชชกา กัมพะลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยมุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคา ยสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสมา <coughs> สามิติงวนัง เยนาคา เยนาคราเช สหสาหารันติ ทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชา นามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปะ วะอายันตานาคาสุปันนา สารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวะชิ หะ ชิระหะเถนะ สะมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราเท ทานา ทานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหตตัญจะภะลิปุตตานังสัพเพ วโรจะนามกา สันนหิตวาบลิงเสนาราหุภัททมุปาคะมง สมโยธานิภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสรากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อาสมาจะ ทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวาลาหกา วสูนังวาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชะละมัคคิสิขาริวะ อาริทกาจโลราชาอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตา จะอเนชกา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคู วาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวา ยัสสสิโนทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสาสห โอทาตะไคหังปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชา มิสกาจะยัสสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตถกาจะ ยัสสสิโนสัมพิตกา ลาเมลามะเศรษฐาโชตินามาจะ อาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสรากายาตเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหม พิติทติอุปปันโนชุติมันโต วิสมากายโยยัสสสิโสทะเสเต ทะเสถาอิสราอาโคปัจเจกวะ สวัติ โน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังอาถาคันหาถาพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตะปะริวาเลถามาโว มุนจิตถะโกจิ นังอิติตัตถะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิ ปานินา ตะละมหจจะสะรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสสะโกโมเมโค ถานะยันโตสะวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุโตอาสยัง วะเสตัญจะสัพพัง อภิญญายะวะวิขิตวา นะจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมักกรุงสุตวาพุทธสาสาสนัง วีตาราเคหิปกกามุงเนสัง โลมัมปิอินชะยุง สัพเพวิชิ ตสังคามา พยาตีตายัสสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาตี สาธุ